ส้ม ทำอะไรโทรศัพท์พ่อครับ นั่น โทรศัพท์พ่อพังเลยนั่น โทรศัพท์ป๊าป๊าพังแล้ว ไปซื้อโทรศัพท์ให้ป๊าป๊าใหม่เลยนั่นน่ะ โทรศัพท์ดังไม่หยุดเลย นั่น กัดด้วย นั่น กดยังไง กดยังไงให้ดับ กดยังไง นั่น นั่น ดับเลยนั่น พังเลย ไปซื้อมาให้ใหม่เลยนั่น นั่น นั่น คาบไปไหน คาบโทรศัพท์ป๊าป๊าไปไหนครับ ของใช้นะลูก บ่แม่นของเล่นเด้อ ทำอะไรครับ เอาโทรศัพท์ป๊าป๊าไปไหนครับ พังไหมครับ พังไหมครับ เต้าส้มทำพังไหมครับ โทรศัพท์พังแล้วครับ ของใช้นะลูก บ่แม่นของเล่นเด้อลูก กัดใหญ่เลยนั่นน่ะ อยากได้เหรอครับ ให้ป๊าป๊าซื้อไหม ให้เอาไหม เอาไหม บอกป๊าป๊าซื้อให้เต้าส้มหน่อยเครื่องนึง เต้าส้มอยากเล่น